เรามาพูดถึงลิโอเนลเมสซี่กันหน่อยนะครับรอกลับไปเยี่ยมนะครับ ลิโอเนลเมสซี่นะครับยอมรับว่าอำลาบาร์เซโลนาตอนนั้นไม่เหมือนที่คาดฝันเลยนะครับ ทางด้านของลิโอเนลเมสซี่ครับเมื่อคืนเขาไปเหยียบสนามคัมป์นูนะไปถ่ายรูปโอ้โหแค่รูปเดียวเนี่ยคนกดไลค์ใน ไอ จี เป็นยี่สิบเอ็ดล้านนะฮะโอ้โหเยอะมากๆนะครับ ถือว่าเอฟเฟกต์เมสซี่นี่ต้องบอกว่าสุดๆเลยนะฮะ ลิโอเนลเมสซี่ครับยอมรับว่าการอำลาจากบาร์เซโลนาไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาเคยวาดฝันไว้เลย และตั้งตารอวันกลับไปเยี่ยมเยียนสโมสรและก็คัมป์นูในวันที่ปรับปรุงเสร็จ แข้งวัยสามสิบแปดปีอย่างเมสซี่นะครับทำให้แฟนๆบาร์ซ่าเซอร์ไพรส์หลังเมื่อวานเนี้ยเขาโพสต์รูปกลับไปเยี่ยมสนามคัมป์นูที่กำลังปรับปรุงอยู่นะครับโอ้โหคนเห็นแล้วแบบชื่นมื่นนะเห็นแบบนี้แล้วยิ้มเลย นอกเหนือจากนี้ครับเมสซี่ยังให้สัมภาษณ์กับสปอร์ตนะครับสื่อในสเปนตั้งแต่สองสัปดาห์ที่แล้วนะ แล้วเพิ่งลงข่าวในวันนี้นะฮะซึ่งเขาพูดถึงช่วงเวลาที่ค้าแข้งอยู่กับสโมสรบาร์ซ่าและตอนที่ต้องอำลานะครับ ฉะนั้นของเมสซี่เนี่ยยอมรับว่าการอำลาไม่ได้สวยเหมือนที่วาดฝันเอาไว้แต่ความรักจากผู้คนยังคงเหมือนเดิมเพราะช่วงเวลาที่พวกเขาฝ่าฟันมาร่วมกันเนี่ย มันอยู่ในใจอยู่แล้วทุกคนรู้อยู่แล้วเมสซี่ก็บอกว่า ยังมีความรู้สึกแปลกๆค้างคาหลังผมย้ายออกจากทีมไปนะ จากวิธีที่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นและเพราะผมยุติช่วงปีท้ายๆของผมกับสโมสรโดยที่ไม่มีแฟนบอลเข้าชม ตอนนั้นเป็นช่วงของโควิด หลังจากใช้เวลาทั้งชีวิตของผมอยู่ที่โน่นผมไม่ได้อำลาในแบบที่ผมจินตนาการไว้หรือในแบบที่ผมฝันไว้เลยนะ ผมจินตนาการมาตลอดว่าผมจะยุติเส้นทางอาชีพในยุโรปและในบาร์เซโลนา ฉะนั้นผมก็มาอยู่ตรงนี้เหมือนที่ผมทำอยู่ในตอนนี้เพราะนั่นก็คือสิ่งที่ผมคิดแล้วก็ปรารถนา จังหวะที่อำลาก็แปลกๆสักหน่อยด้วยเหมือนกันเพราะสถานการณ์และทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ผมเชื่อว่าความรักของผู้คนยังคงเหมือนเดิมนะอย่างที่ผมบอกละเป็นเพราะทุกสิ่งที่เราฝ่าฟันมาร่วมกัน เขาย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าตั้งแต่อายุ สิบสองถึงสิบสาม ขวบนะครับก่อนจะอำลาหลังใช้เวลาเล่นกับชุดใหญ่มานานกว่า สิบหก ปี ดาวเตะชาวอาร์เจนตินอย่างเมสซี่เลยทราบดีว่าทำไมสายสัมพันธ์ของพวกเขายังถึงแน่นแฟ้นขนาดนี้ เขาบอกว่า มันเป็นเวลานานนะเล่นกับชุดใหญ่มานานถึง สิบหก ปีและผมคิดว่าผมใช้เวลากับทีมมา ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ปีนับตั้งแต่ผมย้ายมาที่บาร์เซโลนาตอนผมอายุ สิบสองถึงสิบสาม ขวบในตอนนั้น ดังนั้นผมอยู่กับทีมมานานมากเต็มไปด้วยเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตและเป็นเรื่องปกติที่ความรักยังคงอยู่ตลอดไป และเมื่อวานครับเขายังติดตามดูทีมอยู่หรือเปล่าเมสซี่ก็บอกว่า แน่นอนโดยเฉพาะที่เรามีกลุ่มอดีตนักเตะที่ใช้ชีวิตร่วมกันในตอนนี้ เราพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสโมสรอยู่เสมอ เราคุยกันเรื่องผลการแข่งขันแล้วก็สไตล์การเล่น แล้วพอถามว่ามีข้อความอะไรฝากถึงแฟนบอลบาร์ซ่าบ้างหรือไม่เมสซี่ก็บอกว่า ผมมีความปรารถนาที่จะกลับไปที่นั่นเป็นอย่างมากนะเราคิดถึงบาร์เซโลนามากภรรยาผมลูกๆและก็ผมเองคุยเรื่องเมืองอยู่ตลอดและไอเดียที่เราคิดไว้คือกลับไปอยู่ที่นั่นอีกครั้ง เรามีบ้านของเราและทุกๆสิ่งนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ ผมตั้งตารอที่ได้กลับไปเยี่ยมชมสนามตอนปรับปรุงเสร็จ เพราะผมไม่ได้กลับไปคัมป์นูเลยตั้งแต่ย้ายไปปารีสจากนั้นทีมก็ย้ายไปใช้สนามมุนมูอิก การกลับไปเยี่ยมชมสนามโฉมใหม่จะทำให้ผมรู้สึกแปลกๆแล้วก็ซาบซึ้งนะเพราะผมไม่ได้เห็นสนามด้วยตามานานมากจะเป็นโมเมนต์อันน่าตื่นเต้นแล้วก็ตื้นตันใจมากแหละ ความทรงจำทั้งหมดจะกลับเข้ามาในหัวผมอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้สนามจะแตกต่างจากที่ผ่านมาแล้วก็ตาม ผมขอขอบคุณแฟนบอลที่ยังคงแสดงความรักมาโดยตลอดทั้งหมดที่ผมพูดได้ก็คือขอขอบคุณจากก้นบึ้งของหัวใจ อันนี้ก็คือการเปิดใจของลิโอเนลเมสซี่นะครับโอ้โหรอกลับไปเยี่ยมชมโอ้โหพูดซึ้งเลยนะครับยอมรับว่าอำลาบาร์เซโลนาตอนนั้นทางน้ำตาเนี่ยมันไม่เหมือนที่เขาเคยวาดฝันไปเลย นะครับเดี๋ยวรอสนามเสร็จเขาจะกลับไปบอกลาแฟนๆ แบบแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบเต็มที่อ่ะคือแบบว่า นั่นแหละรอการกลับไปของเมสซี่อ่ะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปรอถึงวันนั้นแล้วกันนะฮะจัดไปให้วัยรุ่น